ไปเก็บข้าวไปเกี่ยวข้าวไปตำข้าวกันที่จังหวัดสงขลาก <Yeah. S 1> รมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีภายใต้แนวความคิดอินท้องถิ่นอินนวัตวิถีชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านหินเกลี้ยงอาบรนท่าข้ามอำเภอหรัดใหญ่จังหวัดสงขลาชาวบ้านที่นี่นะครับเขาเล่าต่อกันมาว่า มีหินก้อนหนึ่งเนี่ยกลิ้งลงมาจากภูเขาแล้วก็คือจะมีเสียงดังจากก้อนหินนั้นน่ยทุกๆวันพระเลยก็ทำให้ชาวบ้านเรเวนนั้นเนี่ยเชื่อว่าต้องมีของมีค่านั้นในพอช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมีฐานญี่ปุ่นเข้ามาเกิดการผ่าหินก้อนนั้นออกก็พบว่ามีของมีค่าอยู่จริงๆ แล้วชาวบ้านที่เห็นเนี่ยก็เลยตะโกนบอกว่าหินเกลี้ยงแล้วจึงเป็นที่มาของชื่อชุมชนหินเกลี้ยงครับผมอ่ะฟังประวัติมาขนาดนี้แล้วเราไปดูกันหน่อยดีกว่าชุมชนนี้มีอะไรให้ท่องเที่ยวบ้างจุดแรกที่อินไปจะเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นั่นก็คือทุ่งนาหลาต้นโดเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำท่องเที่ยวกันแบบจริงจังมากๆเลยครับทุกคนแต่พอช่วงผ่านโควิดไปเนี่ยก็ซากันไปและตอนนี้เขาก็เริ่มกลับมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ทำให้ทุ่งนาที่นี่กลับมาดูเขียวดูสีสันดูสดใสดูน่ามาท่องเที่ยวมากๆจิบน้ําชมวิวทุ่งนากันเสร็จเราก็ไปต่อที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลาคนครินทร์ครับที่นี่เนี่ยก็มีหลายจุดนะครับที่เราเนี่ยสามารถเข้ามาเช็คอินเข้ามาถ่ายรูปได้แล้ววิวก็คือสวยมากๆทุกคน เห็นวิวชุมชนในพื้นที่ด้วยไม่ไกลไม่ไกลกันนะครับเราก็จะไปเช็คอินกันจุดต่อไปจะเป็นวัดหินเกลียงครับผมวัดน,นี้ก็เป็นที่สักการะบูชานะครับของคนในหมู่บ้านหากใครเนี่ยอยากจะมาทํากิจกรรมนะครับก็สามารถที่จะมาทําได้ที่วัดซึ่งนี่ก็จะเป็นหนึ่งจุดครับที่นักท่องเที่ยวจะได้มาเช็คอินกิจกรรมนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเป็นความชอบโดยส่วนตัวล้วนๆเลยนั่นก็คือการทําขนมทองม้วนจากเห็ดแครงครับก็เหมือนแบบ อาชีพเก่านะครับทุกคนเพราะว่าอินเอนจอยกับกิจกรรมนี้สุดๆใครที่เป็นสายขนมหรือว่าสายอาหารนะจะต้องชอบกิจกรรมนี้ในชุมชนมากๆครับเราเนี่ยก็จะได้นั่งทําทองม้วนที่ทํามาจากเห็ดแครงนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ถุงเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้กลับบ้านไปได้เลยครับผมหุ่งตัวไปต่อกันที่กิจกรรมถัดไปครับที่เนี่คือการทูนข้าวอินรีย์ก็คือการนวดทิ่มฝัดข้าวนั่นเองสารภาพตามตรงว่านี่คือครั้งแรกของอินเหมือนกันครับ ที่ได้ทิมข้าวที่ได้ฝัดข้าวนะครับเพิ่งรู้ว่าโอ้โหกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละอย่างเนี่ยไม่ง่ายเลยนะกว่าจะได้ข้าวหนึ่งหมอ้อต้องตำต้องเลือกข้าวกว่าจะได้ข้าวโอ้โ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นวิถีชีวิตเก่าๆนะครับและต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนในชุมชนก็ยังทําแบบนี้อยู่มากและ,และนี่ก็คือข้าวที่ได้ครับอินเอากลับมากรุงเทพด้วยนี่ภูมิใจสุดๆฟัดข้าวกันจนมันมือเราก็มาปลูกผักกันต่อครับทุกคนอันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่อินชอบมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชนเนี่ยเกิดได้ได้นั่นก็คือการเพราะมาเมล็ดผักต่างๆซึ่งวันนั้นที่อินไปเนี่ยก็จะเป็นต้นอ่อนแบบนี้นะอินจําชื่อไม่ได้เหมือนกันวนะ่ามันคือต้นอ่อนอะไรแต่ว่านะักท่องเที่ยวทุกคนครับก็จะได้ฝึกเพาะฝึกปลูกแบบนี้แล้วก็แม่ๆมเนี่ยก็จะใส่ถุงให้เรากลับบ้านแบบนี้หิ้วกลับไปเลยแบบนี้ครับก่อนจะกลับไปทําเมนูเด็ดจากเห็ดแครงแม่แก็บอกว่านี่มาดูระบบการปลูกเห็ดแครงนิดนึงว่าที่นี่เขาปลูกกันแบบไหน เอาจริงๆนี่คือครั้งแรกของอินอีกแล้วครับทุกคนไม่เคยเห็นเลยว่าเห็ดแครงเขาปลูกกันแบบนี้ตอนแรกเข้าใจว่าปลูกกันแบบในป่าอะไรธรรมชาติอะไรแบบนี้ฮะซึ่งบริเวณข้างๆเนี่ยก็จะมีการปลูกผักสวนครัวไว้ด้วยรวมถึงผักสลัดต่างๆที่จะเอาไว้ขายไว้จําหน่ายในชุมชนไปครับหิวแล้วเดี๋ยวเรามาทําอีกหนึ่งกิจกรรมครับเป็นการทําเมนูเด็ดน,นะครับเป็นลาบเห็ดแครงนั่นเอง ซึ่งเครื่องปรุงก็มีตามนี้เลยเริ่มต้นเนี่ยแม่แมกบอกว่าเดี๋ยวแกใส, tank, ใส่เห็ดแทงใส่ข้าวคั่วใส่พริกปนปรุงรสนะครับมีน้ำตาลทรายผงปรุงรสหอมแดงแล้วก็บีบมะนาวจากนั้นก็บะเลงครับเดี๋ยวเราคลุกเคล้าลงไปได้เลยนะครับตอนนี้คือกลิ่นหอมสุดๆเลยทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่นักท่องเที่ยวจะได้ทําต่อก่อนที่เราจะไปอินข้าวกันต่ออร่อยมากทุกคนและนี่ก็คือเซตเมนูชุมชนนะครับที่ทางโครงการเนี่ย ลงมาพัฒนาให้แต่ละเมนูคือดูดีแล้วก็น่ากินสุดๆนี่เป็นอีกหนึ่งชุมชนครับที่อินประทับใจมากๆพอ่อพ่อแม่แม่น่ารักนะครับแล้วก็กิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยก็มีให้เราได้ทําได้ดูหลากหลายมากๆเลยหากใครเนี่ยอยากจะลองมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะอินแนะนําว่าต้องมาที่นี่ก่อนกลับเขาบอกว่าแวะมาที่นี่หน่อยครับผมเป็นอบตอของท่าคามนั่นเองมาแล้วเราก็จะเจอกลุ่มแม่แมนะครับ,รบเขากาลังทําผลิตภัณฑ์ชุม,ช,มชนอยู่ที่โครงการเนี่ยลงมาพัฒนา นั่นก็คือพวงกุญแจลูกปัดมีใครเคยเห็นหน้าคล้าตาแบบนี้กันบ้างไหมครับจริงๆก็บอกก่อนว่านี่เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่แบบพอ่พอๆแม่ๆแกทํากันเป็นล่าเป็นสันเลยหากใครมาท่องเที่ยวที่นี่ ก็สามารถที่จะช้อปปิ้งแบบนี้กลับไปได้เลยนะแต่ละใบก็คือสวยมากอินอยากจะชวนทุกคนลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะบ้านหินเกลี้ยงตาบลท่าข้ามอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลามาเที่ยวชุมชนแล้วยังช่วยส่งเสริมการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีไปด้วยกันใครอยากมาติดต่อชุมชนได้ตามนี้เลยครับหรือใครอยากได้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตของชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีก็ติดต่อตามนี้เลย